เอางี้ <laughs> เดี๋ยวผมพูดใหม่ คำว่าอาจารย์ที่ผมพูดถึงคลิปในทุกคลิปนะก็คือท่านอาจารย์ปริญญาตันสกุลเท่านั้นคุณอย่ามาคิดว่าเป็นหลวงพ่อหลวงปู่หลวงนั้นนี่นะเข้าใจไหมอาจารย์มีอยู่คนเดียวถึงบอกว่าผมยึดอยู่แค่คนเดียวคำว่าอาจารย์เข้าใจไหมผมรับฟังอยู่แค่คนเดียวผมฟังผม เขาเรียกอะไรผมเรียนรู้อยู่แค่องค์เดียวแค่นั้นคุณพอผมพูดว่าคำว่าอาจารย์นี่คุณต้องอยู่คนเดียวแค่นั้นคืออาจารย์ปริญญาตันสกุลคุณอย่าไปคิดว่าผมเอาข้อมูลจากที่อื่นที่ไหนมานะที่ข้อมูลที่อื่นผมไม่ได้สนใจอยู่แล้วเข้าใจไหมครับ อ่า ก็ให้เข้าใจตรงนี้ด้วย มันมีข่าวใหม่มาเดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อ พี่ๆน้องๆที่รักแห่งเราทั้งหลายเราจะกล่าวความจริงต่อท่านทั้งหลายว่าภัยธรรมชาติประเภทที่สองที่ชาวโลกจะต้องเผชิญนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปคือสถานการณ์ภัยพิบัติซึ่งเป็นหายนะภัยร้ายแรงกว่าภัยธรรมชาติหลายเท่าแม้จะมีดินน้ำลมไฟเป็นเครื่องมือเช่นกัน ยิ่งภัยที่เกิดขึ้นเป็นภัยสองประเภทเกิดซ้อนกันความวิบัติขั้นรุนแรงจะทวีความเสียหายมากยิ่งขึ้น จนยากเกินการพยากรณ์เลยทีเดียว เรากล่าวไว้ในบทที่ผ่านมาแล้วว่า หายนะภัยประเภทแรกเรียกว่าภัยธรรมชาตินั้นเกิดจากมนุษย์ทำลายความสมดุลของระบบโลกพระบิดาจึงทรงกำหนดให้ธรรมชาติแวดล้อมช่วยเป็นกระจกส่องเงา เพื่อฉายภาพให้แลเห็นว่ามนุษย์ทำลายสิ่งแวดล้อมที่เป็นระบบของตนเองจนโลกทั้งระบบเริ่มเสียสมดุลไปมากแล้วนั่นแหละ การเกิดแผ่นดินไหวการเกิดพายุหมุนรุนแรงพายุฤดูร้อนการเกิดน้ำป่าไหลหลากหรือเกิดน้ำท่วมฉับพลันการเกิดภาวะฝนไม่ตกตามฤดูกาลการเกิดอาการหนาวเย็นผิดปกติการเกิดพายุลูกเห็บตกเป็นน้ำแข็งก้อนโตๆการเกิดพายุหิมะตกหนักผิดที่ผิดฤดูกาลทั้งหมดที่กล่าวมาเหล่านี้นั้นตามปกติแล้วจัดว่าเป็นภัยธรรมชาติด้วยกันทั้งสิ้นแต่การเกิดภัยวิบัตินั้นผลลัพธ์แห่งการเกิดจะมีอยู่สองระดับของความรุนแรงด้วยกันนั่นคือระดับแรกจะเป็นภัยวิบัติแต่เพียงอย่างเดียวภัยระดับแรกนั้นเมื่อเกิดแล้วจะมีคนตายจำนวนหนึ่งรวมทั้งจะมีทรัพย์สินชำรุดเสียหายเป็นบางส่วน ระดับที่สองจะเป็นภัยพิบัติที่ทับซ้อนกันกับภัยธรรมชาติภัยระดับที่สองนี้เมื่อเกิดขึ้นแล้วจะมีคนตายหมู่รวมกันเป็นจำนวนมากรวมทั้งจะมีอาคารบ้านเรือนตุกตึกสูงสูงพังทลายเกิดแผ่นดินสไลด์ภูเขาถล่มแผ่นดินยุบแยกแผ่นดินหายเกาะจมหายหายไปจากแผนที่โลกจะเกิดสึนามิคลื่นความร้อนคลื่นความเย็น พวกท่านจะแยกกันไม่ออกว่าภัยร้ายครั้งนั้นมันเกิดจากภัยธรรมชาติหรือภัยพิบัติเพราะมีทั้งคนตายและทรัพย์สินเสียหายทุกครั้งไป เราจะกล่าวความจริงต่อ พายนะภัยให้รู้ว่า ในอดีตที่ผ่านมาจะเป็นเพียงภัยธรรมชาติเท่านั้น เมื่อถึงจุดที่โลกเริ่มอาการเสียสมดุลมากขึ้น ตัวชี้วัดการเสียสมดุลของโลกก็คืออาการแกว่งส่าย ตัวชี้วัดว่าโลกแกว่งส่ายในขณะเบี่ยงหมุนก็คือ กลางวันกับกลางคืนในฤดูเดียวกันสั้นยาวไม่เท่ากัน บางวันก็มืดช้า บางวันก็มืดเร็ว บางวันก็สว่างช้า บางวันก็สว่างเร็ว โดยจะสังเกตความพิรุธนั้นได้อย่างชัดเจน ทั้งที่อยู่ในฤดูกาลเดียวกันนั่นแหละ แต่มาในระยะหลังจนกระทั่งทุกวันนี้ หายนะภัยที่เกิดขึ้นจะมีความรุนแรงถึงสองระดับ ทั้งๆที่เกิดขึ้นบ่อยๆทีๆและทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ภัยเหล่านี้นั้นมันจะเกิดได้พร้อมกันทั่วทั้งโลก เดี๋ยวเกิดขึ้นที่นี่ที่นั่น เดี๋ยวก็เกิดที่นี่ ที่นั่น พอภัยเกิดขึ้นที่หนึ่งก็ระดมพลเข้าช่วยเหลือกัน จึงเข้าแผนของฟ้าที่ปรารถนาจะเห็นมนุษย์รักกัน เพราะในยามที่โลกนี้ไม่มีภัยอะไรเกิดขึ้น มนุษย์รักกันไม่ได้ให้กันไม่เป็นหมุนเป็นแต่กรรมจักร ยังผลให้โลกเสียสมดุลรุนแรงยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ภัยวิบัติจึงแทบจะลดลดเลิกไม่ได้เสียแล้ว เพราะมันช่วยกระตุ้นมนุษย์ให้เกิดความรักเพื่อให้ได้ พี่ๆน้องๆที่รักแห่งเราทั้งหลาย เราจะกล่าวความจริงให้รู้ได้ ด้วยว่าภัยวิบัติรุนแรงที่มีธรรมชาติเป็นเครื่องมือนั้น เป็นภัยที่เกิดขึ้นโดยช่างเทคนิคของพระเจ้า ซึ่งถูกกำหนดขึ้นตามแผนปฏิบัติการชำระโลก เพื่อกำจัดขยะทุกชิ้นที่อยู่ในระบบโลก โดยพระองค์มิได้ทรงกำหนดสร้างเอาไว้ คำว่าขยะในที่นี้เราหมายถึง วัตถุเทคโนโลยีรวมทั้งตัวมนุษย์เองด้วย พวกที่ชอบก่อกรรมทำผิดบาปเป็นอาจิน ไม่รู้จักการหมุนธรรมจักรช่วยพิทักษ์สมดุลโลก เป็นคนชอบทำแต่ดันทำในสิ่งที่ไม่ชอบ เพราะโง่ง่ายคือใช้ปัญญาของสมองของตนไม่เป็น ถ้าศรัทธาใครยอมรับนับถือใครก็จะเชื่อฟังแต่คนนั้น หากไม่ศรัทธาไม่ยอมรับใครก็จะไม่เชื่อฟังคนนั้น โดยความศรัทธานั้นได้มาจากความรู้สึกที่เป็นกิเลสมิได้ศรัทธาอันเกิดจากการใช้สติปัญญาแต่อย่างใด เพราะงมงายด้วยการยึดติดในสิ่งที่ตนรู้เห็นมา การยึดติดหมายถึงเชื่อในสิ่งที่ตนเองก็ยังไม่เข้าใจ หรือว่าจะปฏิเสธในสิ่งที่ตนเองก็ยังอธิบายมันไม่ได้ แม้กระทั่งยังเชื่อตามหรือคล้อยตามคนหมู่มาก ที่เรียกว่าเห็นช้างขี้จึงขี้ตามช้าง โดยไม่ยั้งคิด คนส่วนใหญ่ในโลกนี้จึงไม่อาจยกระดับจิตหยาบ จากการมีสี่มิติสูงขึ้นสู่ห้ามิติที่ควรต้องทำ ไม่สำเร็จจึงนำพาจิตวิญญาณหลุดพ้นกลับบ้านกันไม่ได้ มีคำถามอยู่ว่าภัยพิบัติที่เกิดจากการปฏิบัติการชำระโลกนั้นทำไมพระเจ้าจึงต้องส่งให้มีการชำระโลกคำตอบแบบรวมๆมีดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง เพื่อกำจัดขยะที่รกโลกออกไปจากระบบ สอง เพื่อยกระดับพลังอำนาจของโลกให้สูงขึ้น สาม เพื่อใช้ผลจากภัยพิบัติกระตุ้นจิตสำนึกมนุษย์ ดังนั้นมหันตภัยต่างๆที่จะเกิดขึ้นให้มนุษย์ได้เผชิญนั้นจึงใช้ธรรมชาติเป็นกลไกหรือเป็นเครื่องมือทั้งสิ้น โดยภัยธรรมชาติเบื้องต้นจะเกิดจากการปรับสมดุล ถ้ามีการเสียสมดุลน้อยภัยจะเกิดไม่รุนแรงเท่าไหร่นัก หากเสียสมดุลมากภัยที่จะเกิดขึ้นก็จะรุนแรงมากเสมอ ส่วนภัยพิบัติในการปฏิบัติการชำระโลกนั้น ผลจะเกิดจาก จะหนักหนาและรุนแรงกว่าหลายเท่าตัว โดยในสำคัญว่าสามประการที่กล่าวไว้นั้น โดยนับวันจะเกิดมหันตภัยพิบัติที่รุนแรงขึ้นถี่ขึ้นในแบบที่เรียกว่าพระตีกองเพลนั่นแหละ ก่อนโลกกับมนุษย์จะเข้าสู่ยุคพลังงานใหม่ แผ่นดินบางส่วนในทุกทวีปของโลกและเกาะแก่งน้อยใหญ่ต่างๆในมหาสมุทรและทะเล จะหายไปจากโลกจนต้องเปลี่ยนแผนที่โลกกันใหม่ พื้นที่บางแห่งจะเกิดมีแม่น้ำสายใหม่ขึ้นในฉับพลัน ทะเลสาบบางแห่งน้ำจะเหือดแห้งหายไปในข้ามคืน แม่น้ำสายใหญ่บางสายจะกลายสภาพเป็นทะเล แผ่นดินบางแห่งจะมีชายหาดอยู่ชิดติดกับทะเล ภูเขาสูงในบางพื้นที่ก็จะจมทะเลสูญหายไป ภายในเวลาแปดราตรีคือ ห้าสิบหก วันที่มืดมิดพร้อมกันทั่วโลก คนดีที่จำพระบิดาแห่งจิตวิญญาณได้ ผู้ที่ฝักใฝ่ในมรรควิถีแห่งจิตจักรวาล ซึ่งได้ผ่านการฝึกอบรมด้วยระบบการไซโคโซ จนเกิดการสำนึกผิดด้วยจิตหยาบ พร้อมเกิดการสำนึกบาปด้วยจิตวิญญาณ ในกรณีกรรมที่เคยทำผิดบาปเอาไว้ในชาตินี้แล้ว จนหยุดหมุนกรรมจักรด้วยกิเลสตัณหาตลอดไปได้ จะเป็นผู้รอดพ้นจากภัยพิบัติทั้งปวง กราบพระบาทพระบิดาที่ทรงเมตตา เอเมนสาธุ ปัญญาวิสุ ห้าทับศูนย์ห้าทับสองห้าหกแปด อ่ะ กี่วัน สองวันที่ผ่านมาใช่ไหมเนี่ยไง คือ ปัจจุบันเนี่ย คือการชำระโลก กำลังทำอยู่เนี่ย ไม่ใช่ผมมาประกาศเปล่าๆๆว่ามันเป็นอะไรยังไงยังไงใช่ไหม ไอ้ที่ว่าที่ผมบอกไป ที่คลิปแรกๆว่า จะเกิดภูเขาไฟห้าแห่งในประเทศอย่างเงี้ยจะมีจุดไหนจุดไหนจุดไหนก็อยู่ในแผนก็จะอยู่ในแผนการทั้งนั้น ไม่ว่าจะที่ภูเก็ตที่สมุทรปราการหรือที่กาญจนบุรี หรือที่ยังไม่บอกก็ยังมีอีกเยอะฉะนั้น คุณต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนเข้าใจไหมก็นะก็คือ หนึ่งคุณจะต้องเชื่อฟังหรือยึดมั่นในคำสอนขององค์จิตจักรวาลดวงใหญ่สื่อผ่านมาทางอาจารย์ปริญญาตันสกุลที่เป็นพระบุตรเอกเนี่ย คุณจะต้องเข้าไปฟังไปอ่านแล้วก็ไปศึกษา ไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาไหนไม่ว่าคุณจะเป็นใครเข้าใจคำนี้ไหม เป็นเจ้าแผ่นดินเป็นลูกเล็กเด็กแดงเป็น เจ้าสำนักต่างๆเป็นเจ้าลัทธิต่างๆเป็นเจ้าของประเทศของโลก ประธานาธิบดีหรือใครก็ทุกคนน่ะเข้าใจคำนี้ไหมคุณต้องเข้าไปฟัง เข้าใจไหมคุณคือเมล็ดพันธุ์ยุยุคไอ้อะไรรุ่นที่สองที่ต่อจากพี่พียเดียนที่มาเป็นรุ่นที่สองคือรุ่นอาดัมกับ อะไร อีฟหรืออาดัมอ่ะเขาเรียกคำนี้ไว้คุณลองไปอ่านคลิปไปฟังคลิปก่อนก็แล้วกันนี่แหละเราคือเมล็ดพันธุ์ ชุดที่สองที่พระองค์ส่งลงมาในรอบ หกหมื่น ปี ฉะนั้นมันก็ไม่มีอะไรที่ มันเป็นไปไม่ได้ทั้งหมดเพราะว่าพระองค์ก็มาบอกอยู่ แล้ว พวกท่านยังพากันทำอะไรกันอยู่เข้าใจคำนี้ไหม แต่นั้น นี่คือข้อที่อะไรข้อที่ หกเอ้ยข้อที่หกหรือที่ห้าในการอยู่รอดก็คือคุณต้องคน ตนเองให้เป็นมนุษย์ เข้าใจไหมหนึ่งเชื่อฟังพระบิดาหรือติดตามข่าวสารเอา อาจารย์ปริญญาตันสกุลเป็นผู้นำสูงสุดในการติดตามสอง ทำให้ร่างกายแข็งแรงอยู่ตลอดเวลาก็คือที่ออกไปรับแสงพระอาทิตย์แล้วก็เข้ามาหมุนรอบตัวเองแล้วก็ สามก็คือกิน ให้เป็นกินอาหารเจเข้าใจไหมกินอาหารมังสวิรัติอย่ากินเนื้อสัตว์เพราะเนื้อสัตว์เป็น ดี เอ็น เอ เดียวกับพวกเราเหมือนหมายความว่าเป็นพี่ๆน้องๆเดียวกับพวกเรา ดี เอ็น เอ เดียวกันยังไงก็คุณเห็นแหละพวกทดลองอ่ะเขาจะทดลองที่ไหนก่อนทดลองที่สัตว์ก่อนใช่ไหมพอสัตว์ว่าโอเคมันเป็นอย่างนี้มันดีอย่างนี้เขาถึงมาลงที่คนฉะนั้นมันแปลความหมายว่ามันเป็น ดี เอ็น เอ เดียวกันแค่นี้แหละมองแค่นี้อย่าไปมองมากเข้าใจไหมพอเป็น ดี เอ็น เอ เดียวกันคุณกินเข้าไปเป็นยังไงคุณก็จะตาย เข้าไหมคือพันธุ์เดียวกันกินกันอ่ะมันจะตายแต่ถ้าคุณไม่กินอ่ะคุณจะอายุยืนและเป็นอมตะ เข้าใจคำนี้ไหมถ้า คุณอยากมีอายุยืนยาวคุณก็แค่ไปกินมังสวิรัติหรือกิน พืชผักธัญญาหารเข้าใจไหมแล้วกินอาหารเจอย่างเงี้ย โดยการ ต้องล้างด้วย ด่างทับทิมหรือโซกิ้งโซดามัน <laughs> โซกิ้งโซดานี่มันไม่ใช่น้ำโซดานะ <laughs> มัน มันมีเป็นขายอยู่ในร้านซวงสิบเอ็ดอะไรเยอะแยะเข้าใจไหม เออนั่นแหละแล้วก็เตรียมกะละไมอันนี้ แล้วก็ไอ้อันนี้ก็คือคนคุณต้องคนตัวคุณเองให้เป็นมนุษย์ เข้าใจกันไหมคนยังไงคุณก็ต้องมาฟังเนี่ยมาอ่านโอวาทของพระบิดาเนี่ย คุณต้องมาฟังมาศึกษาเข้าใจไหมคนก็คือเหมือนกาแฟไหมเหมือนแก้วกาแฟคุณเข้าใจไหมกาแฟในในนั้นจะมีอะไรมีกาแฟมีโอนมีมีน้ำตาลแล้วก็มีผงอะไรเขาเรียกอะไรนะอีกอันหนึ่งอ่ะขาวๆอ่ะแล้วก็ เวลานั้นก็มาเทใส่แก้วแล้วก็เอาน้ำมาผสมน้ำร้อนผสมแล้วก็คนใช่ไหมคนก็เรียกว่าคนอ่ะมันถึงจะเข้ากันถึงจะเป็นกาแฟที่รสกลมกล่อม ฉะนั้นคน จะเป็นมนุษย์ได้จะต้องทำการคน หมายความว่ายังไงก็ต้องเรียนรู้ทุกอย่างผสมปนเปเข้ามาเรียนรู้ทุกอย่างที่ ให้มันถูกต้องด้วยนะ <laughs> เรียนรู้ทุกอย่างแล้วมันก็จะเป็นมนุษย์ก็ใช่คำนี้ไหมงั้นคุณก็ต้องเรียนในคำสอนของใครของพระบิดาแห่งจิตวิญญาณโดยสื่อบานใครอาจารย์ปริญญาตันสกุลไงเห็นไหม นี่คือข้อที่ไหนข้อที่ห้าหรือหกอ่าผ่านกลียุคคุณจะผ่านได้ยังไงนะถ้าคุณไม่สนใจไม่มีทางผ่านเข้าใจไหมยิ่งยิ่ง ยิ่งพวกร่างทรง พวกที่คิดว่าตัวเป็นจิตวิญญาณต่างๆนะพูดผีปีศาจเทวดามันภพยมยักษ์นาคคุดสูรยักษ์คนทัน พวกนี้ จัดอยู่ในตอนนี้พระบิดาเรียกว่า ผีโสโครกเข้าใจไหมคุณจะต้องทำตัวยังไงไม่ให้เป็นสีผีโสโครก ก็คือคุณจะต้องมารับฟังพระโอวาทของพระบิดาไม่ว่าจะผ่านทางไหนโดยให้มนุษย์ เปิดให้ฟังหรือว่าอ่านให้ฟังก็ได้ เอาทางไหนก็ได้คุณร่างทรงอยู่เนี่ยทรงอยู่เนี่ยคุณก็บอกว่าไอ้อ่านตรงนี้ให้ฟังให้หน่อยอะไรเงี้ยเข้าใจคำนี้ไหม เข้าใจไหมเนี่ยคุณต้องทำอย่างนั้นไม่ใช่คุณมาทรงไม่รู้ว่าทรงแท้ทรงทรงเท็จอีกเขาจริงนะพวกนี้เข้าใจไหม คุณต้องปรับเปลี่ยนนิสัยด้วยว่าคุณต้องมีเวลาต้องมาอ่านเนี่ยอ่านไอ้ตัวเนี้ยที่อาจารย์บอกมาเนี่ยต้องมาอ่านมาศึกษาต้องไปหาหนังสือเข้ามาหาหนังสือมา มัน <laughs> เข้าใจไหมบางคนก็บอกยังป่านนี้ยังบอกว่าติดต่ออาจารย์ที่ไหน <laughs> ก็บอกแล้วไงว่าให้เผยไปที่เพจอนุตตรธรรมาจารย์ปริญญาตันสกุลหรือเพจพระบุตรเอกก็จะไม่มีผมมีคลิปที่เอาลิงก์มาให้ด้วยซ้ำคุณก็เข้าไปไปอ่านไปดูสิเพราะคุณไม่ดูทุกคลิปไงคุณเห็นคลิปที่ไม่ใช่ภัยพิบัติคุณก็ไม่ดูไงผมถึงบอกว่ามีคลิปที่ดูแค่พันกว่าคนเองแค่ที่ไม่ใช่ภัยพิบัติอย่างเงี้ยคุณเข้าใจไหมเพราะมันมี สิ่งที่บอกมีอะไรซ่อนอยู่ทั้งนั้นทั้งหมดนั่นเองไม่ว่าคุณจะดูที่ไหนไม่ว่าคุณจะดูที่ TikTok YouTube หรือดูที่ Facebook หรืออยู่ที่ดูที่ X หรือดูที่ Instagram คุณดูให้หมดเลยดูทุกคลิปที่ผมลงอ่ะนะ <laughs> คุณไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวใครจะมาว่าคุณหรอกคุณค่อยๆเข้ามาศึกษาเรียนรู้ไม่มีใครว่าหรอกเข้าใจไหมแต่ที่คุณจะต้องการต้องจัดการคือถ้าคุณไม่เข้ามาศึกษาเรียนรู้คุณจะต้องถูกจัดให้หนึ่งแตกสลายหรือว่าตก